ครับสวัสดีครับรายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับวันนี้มาสื่อสารเจ้าที่ให้นะครับเป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับว่า ตึกร้างตึกเอ้ยไม่ตึกที่มันไม่มีคนอยู่ไม่มี คนอาศัยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับมาสื่อให้เจ้าของกันหน่อยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับไปครับนี่ครับชั้นหนึ่งครับมีติจูเอียะนะครับแต่ว่าไม่มีเจ้าที่ติจูเอียะนะครับอันนี้ ไม่มีเจ้าที่
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
แล้วต้องทำไง
มีมันไม่ต้องเอาถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอามาไว้เลย
ทิ้งเลยใช่ไหม
มีแต่ข้างหลังที่เป็นสัมภเวสี อยู่เงี้ยตนหนึ่ง ตนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตนหนึ่งตรงนี้
ที่ไม่ยอมให้อ่ะ
เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพูดไปทุกชั้นนะเนี่ยตนหนึ่งใส่ไม่ใส่เสื้อใส่เกงขาสั้นเหมือนอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ผู้ชายผมกระเซิงกระเซิงหน่อยกระเซิงแบบฟูๆเลย
ผู้หญิง
อยู่เนี่ยตนหนึ่ง อันนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มี เราขึ้นไปชั้นสอง อันนี้ชั้นครึ่ง อันนี้ที่ชั้นครึ่งนะ ชั้นครึ่ง ตรงนี้จะเป็น สัมภเวสีเหมือนกัน อันนี้จะใส่ชุดเหมือนกับข้าราชการพลเรือนอะสีกากีอะทั้งชุดยืนอยู่ตรงปลั๊กเนี่ย สูงประมาณเท่านี้ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยหนึ่งตน
อ๋อไม่มีคนมาอยู่ครับผีก็อยู่
ใช่ นี่เราก็ขึ้นมา ชั้นสาม ชั้นสาม ชั้นสามก็มีร่องรอยพลังงานวิญญาณอยู่เหมือนกัน นี่ ตอนนี้ไปยืนอยู่อย่างนี้ตอนนี้ยืนอยู่อย่างนี้ จะยืนวิอยู่ไปอยู่มาตรงนี้
ผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้ชายเหมือนกันอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นเด็กกำลังโต ผมทรงนักเรียน ประมาณม.3 ม.4 ผมทรงนักเรียนเลย เสื้อไม่ใส่ เหมือนกัน
สามแล้ว
อันนี้จะตรงที่สามแล้วนะที่นี่ อันนี้เรามาดูนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่สี่ครับ เนี่ยอันนี้มีรอยวิญญาณเดินเข้าเดินออก อันนี้จะเป็น ตอนนี้นั่งคุกเข่าหันหน้าเข้ากำแพงอยู่
อืม
เอ้ยนั่ง นั่นหันหน้าเข้ากำแพงอยู่
อืม
นั่งยองๆหันหน้าเข้ากำแพงเป็นผู้ชายเหมือนกันอันนี้
อืม
ผอมๆผิวดำแดงใส่เสื้อเหมือนกับเสื้อมะห้อมกางเกงสันส่วนอย่างเงี้ยเป็นสีเหมือนกับชุดชาวนา อยู่ตรงเงี้ยอีกตนหนึ่ง
แม่ง เป็นที่อยู่ผีเลยไม่มีคนมาอยู่เลย
ใช่
คนไม่มาเช่าเลย
อันนี้ข้างนอก ข้างนอกนี่ไม่มีอะไร ผีมันกลัวแสง
สี่ตัว
โอเคครับก็ดูทั้งหมด4ชั้นละมีก็ตามที่เห็นนะครับเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรก็คือถ้าเกิดเชิญติจุยอะไรไม่เป็นไม่เองไม่เป็นไม่ต้องไปซื้อมานะจะกลายเป็นที่อยู่ของสัมภเวสีนะครับผม กลายเป็นว่าที่เนี่ยไม่มีคนอยู่ก็จะมีผีไปมาอยู่เนี่ยตัวละชั้นเลยข้างล่าง1ตัว ชั้นลอย1ตัว ในห้องข้างบนชั้น3 1ตัวแล้วก็ชั้น4อีก1ตัวเป็นผู้ชายหมดเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณด้วยนะครับผมโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ